โอเคทุกคนวันนี้อยู่กันในเกม Roblox กันแบบที่มีชื่อว่า Marvel Omega วันนี้เราจะมาเล่นอันนี้กันทุกคนสอนวิธีหาเงินง่ายๆ โดยที่เราจะใช้แค่ตัวนั่นเลยนะง่ายๆวันนี้จะมาลาดคิวชาวบ้านเขาเอาเงินเนาะเราอัปเดต Halloween เพราะว่าเราจะมีของมาขายแพง วันนี้เรามากับน้อง Wanda แล้วก็น้องเตยนะทักทาย FC หน่อยได้ไหมจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล
เนี่ย ทุกคนเราแนะนำนะตัวที่เอาไว้ลาดคนอื่นนะอันดับหนึ่งเลยนะ Iron Man อันดับ2นะ Human Torch อันดับ3นะ Wanda Zombie ไอ skill หินนะโอเค เราจะมาใช้ Human Torch ในการ <laughs> ลาดคนอื่นกันนะจ๊ะ
เปิดบล็อก
ว้ายติดใจ
ที่ห้องหมดอ่ะ
ดูตรง โอ๊ย อีแครอท
โอ้ ไม่คิดแล้วเวอร์ ฉันสู้ไม่ได้หรอกฮะ เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เก่งเหรอ
ฮัลโหล
สู้ไม่ได้ทำไมเราตัวไม่โดนหรอก
ยุ่ง
โอ๊ย
โอ้ยนี่มาฉี่ทำไมเอ่ย ยุ่งสตอมเนี่ย
โอ๊ย จะตายแล้ว
ยังไงกันนะทุกคน
ตายอ่ะ
ไปทำ
คอนเทนต์ลาเข้าเหอะโดนฆ่าไอ้แคอันนั้นนะกัปตัน Marvel ชื่อฟรอส ชื่อฟรอสฟอสอะไรสักอย่าง เนี่ยแคลร์ใช่ไม่ใช่แคลร์ ทุกคนไปเราจะไปรักคนอื่นกันเราจะไม่สนใจพวกนั้น โอ๊ย
แค่ระเบิดหินอยู่จ้ะ
นี่เนี่ยอีโกโจ
ฉันเจอกัดด้วย
หืม ลาดคิวคนอื่นเวอร์
อะไรกูไว้ทำอะไรกูไว้ทำอะไรกูไว้ทำอะไรกูไว้
เผาเลยจ้า
นี่กูยิงสตอมตายเป็นไงล่ะ
<laughs>
เวอร์
ฮะ หยอด อย่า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 เธอเป็นคนดีได้ อุ๊ยอีบ้า
โอ้
ฉันไม่ได้ง่ายนะจ๊ะ
หมดเลยค่ะสิ้นชีพชีวาวายเลยหนึ่ง
I am Phoenix
อันนี้ บิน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 
อาริงโตโกไซมาเซโนโอ้ย
พี่โตปัง โอ้ยไม่มีปังว่ะ
โอ้อยู่สองให้เออเลิศว่ะ
เราแนะนำทุกคนว่าเล่น
ขอโทษนะพี่
Human Torch ดีกว่าในการมาลาดชาวบ้านเขาหาเงินอะ
ตอนนี้นะพี่เตยเดินออกไม่ทัน
ไงว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว I am Phoenix
โอ้โอ
โอ้โห
เจนนี่
No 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 no
ทำ damage ไปเยอะๆอย่างนี้แหละ นี่ให้มันจะได้เงิน
อะไรมันเหรอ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  มันเหรอเปรี้ยวเหรอ
อุ้ยฉีดกูทำไมล่ะฮะอีบ้านี่กูฉีดบ้าง โอ้ย
อุ้ย
โอ้
อะไรวะ
อย่า
เออยิงระเบิดอ่ะไม่เห็นเลือด
you bitch <laughs> อีเชี่ย
มึงทำอะไรกูฮะไอ้หูสองไอ้ใหญ่
พี่ภูมิไปไหนอะ
อยู่ตรงอันนั้นทุกคนตึก ฉันสู้กับสตอมร่างข่าวอยู่อะร่างเนพีอะ
กระเดดเหรอ
ใช่ใช่ช่วยด้วย <laughs> กูยิงอัดกระแพง
โอ้
ตรงไหนอะ อ๋อ
ตรงไหนวะด้า
ไม่รู้อะ
เอา
ก็นึกว่า
ตรงโกดังแดงเธอไปโกดังแดงแล้วอีนั่นอีสตอมชุดขาวน่ะนี่มันปั้นอยู่น่ะ
หนูก็ไม่รู้ หนูนึกว่าพี่ภูมิ
นี่โดนฉันยิงนี่
เพราะว่าหนูเห็นตรงสตอม
โอ๊ยจะตายแล้ว โอ๊ย
บิลลี่อีลูกเร็วอีลูกทรพี
ไหนอีบิลไหนอีบิลลี่
ตอมอะ
อีบิลลี่บิลลี่
โอ้ยมัสโอ้
นี่อีบิลลี่บิลลี่นี่ไงอีบิลลี่บินใจนี่
จริง
ตายเลยสตอมตาย
สตอมซินหนูปั่นสตอมอะ
แล้วอีบิลลี่เนี่ย เธอมาเอาอีบิลลี่เร็วคนที่ชื่อแม็กอะ นี่เตยตรงนั้นแหละนี่เตยข้างบนข้างบนข้างบน
นี่ สตอมแล้ว เอา โอ้ยอะไรเนี่ยไอฟินิก
เออ
คนไหนอะ
มีอะไรอะ เนี่ย
ยิงนั่นอะ
อะไรนักหนาวะโอ๊ย
โอ้ยเจเดนเหรอ
โอ้
อืมโอ้
ยใครมันมีจรวดเลยนักหนาวะ
ว้า
อีนี่ถีบกูใช่ไหมกูรู้นะ
เว้ย อะไรวะ โดนเองนั่นอะ
ไอ้
เอ้ยไม่นะ
ฟินิก
โอ้ยจะตายแล้ว
ทำไมนะ
โอโนเออ
กูโดน
หืมอีกแล้ว
โอ้ย
กูยอมตาย เออ
โอ้ย Human Torch ไม่ชอบเลยอะนะทำตัวเองนะโอ้ยอะไรอยู่กลางวงด้า
ว่าอย่าถ้าคือเฮ้อ ไม่โดน แวว
โอ้ยเอาอีวิชั่น
โอ้โดนเผา
โอ้โห
ผิดแล้วอ่ะ no
โอ้ย โอ้ย
จะขิดแล้วว่าโอ้ยอีเวนชั่นไม่ยุ่งอีกไอ้ห่า
Wanda
Excuse me excuse me
Wanda อีโกโจหายหาย
ไหนโกโต
ไอ้ไอ้ไอ้
นั่นเหรอ
เออ
ไม่จบ
ตัวบอมตัวบอม หาย
โอ้ย
หาย
อยู่ไหนกันวะ
หาย โอ้ปิง
โอ้โอ้โอ้
อยู่ไหนกันวะ
ไปโกโจให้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 
หนูนะโยชิ โยชิมุระที่อยู่ในสักเรื่องหนึ่ง
อุ้ยนี่ไงนี่อีสตอมนี่มันจะปั้นฟีนิกซ์นี่
พี่ภูมิ
Where are
อยู่ตรงตึกสี่ชั้นเอ้ยตึกสี่อันน่ะนี่ไง Wanda
พี่ภูมิเมื่อกี้ ดาร์คฟินิกมันชีจะมาชิวหนูใช่ไหมหนูยิงระเบิดปึ้มตกเลยอ่ะ
เออเธอนี่เธอตรงนี้เธอตรงนี้นี่มาป่วนมาป่วน you bitch
อืม
ฮะ
ว้าย
โอ้
อะไร
อีเตยนี่นะ ฟินิกอะใช่ปะ
เหี้ย
แหว มึงมันหนีบินตาม
ไปไหนแล้วจะไปไหน
แหว แหว
เออ จะไปไหนวะ เออเลิศว่ะ
ตอนนี้สอยนกร่วงได้หนึ่งตัวครับ
โอ้โอ้โอ้ โอ้
<laughs>
ไม่คิดแล้วอ๋อ
เออ ตายหมดนี่แหละมึงอะ
โดนเพลิง
ตายเพิง
ไม่ สิ้นนะไม่ว่ะ
เฮ้ย ดูนี่นะทุกคน อ้าว
อะไรเนี่ย
ไม่ร่วงวะ วะ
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 ไม่ตายนะพี่ภูมินะ
มันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วหยุดนะ ไม่โดนเว้ย มันกลับเอาคืน
แค้นกูเหรือ
เออ
อะไรอะ สอยนกรุงได้หนึ่งตัวครับผม
อีไฟ
โอ้
อีฟึก
โอ้
Fire
ธาตุไฟโอ้ดูความร้อนแรง ไปตัวอื่นกันเถอะว้ายว้าว This box is so amazing โอ้ย
Where are you guys
เอาละจ้ะ
โอ้ thank you
อยู่ไหนกัน
อุ๊ยอะไรอะแค้นกูเหรอ
โดน
อยู่โรงพยาบาลจ้ะ
โอ้ยไอ้ยาไปเตะ
คือ ไปดูแล้วเหรอ
โอ้ยมันน่าเบื่อเอาแต่มันอะฉันไปละ โอ้ยตอนนั้นมันลำแสงมันเลี้ยงหาฉัน ฮ่า
ไอ้ยกแม่กู
หู หูคิวฟรีของฟรีเต็มเลยวะ คุณเตยมันมาแกล้งอีเตยอะ
โอ้ยอะไรมาชนตู
เออ
ว้า โอ้โห นี่
โอ้ยใครมาฉีดกูเนี่ย
วุ่นวายมากอะมึง
โอ้ย
อีนี้ติดอีนี้ติด
โอ้ยตายแน่เลยวะ
<laughs> มีคนติดอะ
ยกนี่แบ็คกูพี่ no
ทำอะไรกูไว้ทำอะไรกูไว้
โอ้ยโดนพายุพัดตรุนโอ้
ไว้
no
นี่จะเข้าพายุในนี้ โอ๊ยโดนยิง
ให้ให้
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงผักเลย อะไร
โอ้ยมัน
ขอเลือดหน่อยนะจ๊ะที่รักเราขอเลือดหน่อยนะ
ให้ โอ้ยให้ให้ให้ไว้ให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 ้
โอ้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 
โอ้
ยุ่งนะ
อุ้ยกล้องมันไม่ใครสังเกตได้กูเก็บ
อ๋อนี่รักเลย
<laughs> จริงด้วย
โอ้ยโมนิก้าปล่อย โอ้ยโมนิก้ามี Infinity Stone นี่ดอก
เลิศไง
โอ้โหกัปตันอเมริกา บีบคอ ซาดิสมาก
<laughs> ให้
เออ
ให้
โอ้ย
ให้กูเห่าหมดเลยนี่กูค้าง
โดนพี่ชายต่อย โอ้ยสตอม วายูโซแอนนอยอิง
โอ้ยโอ้ยอะไรวะ
โอ้ย มันอยู่ข้างหน้า
ให้
หลบ หลบหลังต้นไม้
ให้
อุ๊ย
โอ้ย เอามาดิสตอม
โอ้ปีทำไมสกิล Wanda เอ็นเกมอะมันมาโดนอ่ะ
เฮ้ยอีควาย
ไม่โดนด้วยนะ Wanda เอ็นเกมคนนี้นั้น ปีเหรอ
ให้ให้ให้
คือ โอ้ เออ
โอ้ย เอออุ้ยเตยปะเตยเตยยายอะโอ้ยเตย <laughs> เป็นไงล่ะมึงมันเหรอมันเหรอตัวปลอมเหรอ
ตายแน่ ไม่เอา
อีวานะเอ็นเกม กูใส่เลยนี่ <laughs> เป็นมะม่วงเลยมึงอะ โอ้ยวันนั้นเอ็นเกมยาวันนั้นยาขอโทษเราพี่ไปแล้ว
นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
โอ้บายบายบิช ตาย เฮ้ยปัง
เออ
มึงสนุกอะ ทุกคนแนะนำ Human Torch ในการเก็บเงินรอ Halloween บอกแล้วมาสอนของแท้ นี่แหละวิธีเก็บเงินของเรา
โอ้
โอ้ย กูยังจะบินเลยนะ ยายายา โอ้ โหโดนลุมกระหน่ำทุกคนช่วยด้วย อีโย
ไปลอง
โยชาอะไรเนี่ย
โยชิมุระ
อ่ะ
ทำกูเหรอ
อันนี้ชอบ โอ๊ย อะไรนักหนาวะ
ดูมันยิงเขา
ฮะ
อีนี้ก็น่าอีนี้ก็ต้องน่าเอา
อีละโอ้ no
อุ้ยสนุกมากกัปตันอเมริกา
เลือด 1% นะ
ให้กัปตัน Marvel
ยังไม่ตาย
อะไรน้องอะไรน้องนี่ทำอะไรไว้นี่
โอ้โอ
เอ้า
หัวลา
เห็นอีกัสเมื่อกี้ไล่ยิงพลังใส่กู
แต่ไม่โดน
เฮ้ยเธอนี่อีโยโยอะไรเนี่ยคนนี้มันเล่นเนี่ยลูกชาย Wanda เนี่ย wiccan อ่ะ หยุดนะ
เมื่อกี้
มึงหมูมันฉีกกูเหรอฉีกกูเหรอ เออ
Your bye
อืม อืม
นี่
<laughs> โอ้โห โดนแป๊บโดนท็อปแป๊บ โอ้
อีเซีย
โห มึงทำกูเหรอ โอ้ย
โอ้ย
นาฮี
อีดอ
โอ้ยอะไรทำมันเมื่อจะสิกูเนี่ย
กัดเอามันที่กัด
ครับ
มันมีคนจะตายแล้วอะนี่ไง
นี่ นะ
โอ้ยฉีดกูทำไมโดนฉีดโดนฉีด ติดกูเหรอ
อะไรอะ
นี่อีวิเซน
I am Phoenix โอ้ยโดนจับบีบคอซาดิสมากเลว
เพราะนั้นจะมานี่
โอ้ยคือจะตายแล้ว
บีบคอกูแล้วบีบคอกูแล้วบีบคอกูแล้ว
โอ้ย
เอ้า
เออจะได้เลือด
มึงจะฉีกกูหรือมึงจะฉีกกูหรือ
อีทออยู่ไหนวะ
I am Phoenix โอ้ย
เฮ้ย
โอ้
อีทอเอามาดีหลายรอบละ อีทอคนนี้เล่นวินเซนต์ไง
เออ
อ้าว กำลังจะคิวเลย
หมูอี Wanda end game เนี่ยกูจะ end game มึงนั่นแหละ
กำลังจะคิววันนั้นเลยอ่ะ กัปตัน Marvel
โอ้ย
โอ้ยสตูมเป็นไรลุง
โอ้ยเธอทอ ไม่ ไอ
กูตบไอ้ใหญ่
<laughs>
สตอมเลยนี่สตอมเลย
ด้วยทำไมรู้สึกว่าทอเกมนี้มันฆ่ายากจังวะ
เจอกระเทยหน่อย
อืม
ดูดิ
ว่าอะไร
ใช่กบ
นี่ยุ่งเนี่ยมันจะยุ่งตลอดเลยอีทอเนี่ย
พอแล้วเจอกระเทยหน่อย
นายทอวะ
นั่นน่ะโอ้ยโกโจซาโตรุ ไอ้
โอ้ โหกระเด้ง
กูตบไอ้ใหญ่ๆกูตบไอ้ใหญ่
โกโจเหรอ โกโจโมโจแล้วมึงอะ
ๆนี่แน่
โหทุกคนได้เงินรัวมากเห็นปะใครอะสวัสดีจ้า ว้ายว้ายว้าย
โ
อุ้ย
อ้ย คนกูแล้วคนกูแล้ว
โอ้ยวันนะ <laughs> ลงมาทำที่เดียวกันกูเลย
ดูพาราพี
ไม่ดี
อย่ายิง มันมดใส่กูอ่ะ
อี Wanda คองบี้ Wanda คังบี้อยู่นะ
มึงที่กูไม่ได้จ้ะ
ตายแล้วโอ้ Wanda
พลังมึงไม่เทียบกับกูจ้ะ
ก่อนนะจ๊ะ
เออ เลวจริงๆ
ยูอ๋อ
โอ้โอ
ยูไล เออแต่ตายไปเนาะ I am Phoenix
โดนโดน
นี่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 
อีทอ
แล้วซอมบี้โดนลุมไหมอ่ะ
โอ้ยดอ
เอาอีทอดิ นี่แหละอันนี้แหละคนนี้ชอบยุ่งนัก
โอ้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 
โอ้ย มองไม่เห็นเนี่ยเห็นไหม
โอ้โอ้ อ้า
โอ้ตาย
มัน
สวัสดีจ้า
มึงทำอะไรกูฮะทำอะไรกู
เอออิสมามาดิกู โอ้ยา
ไม่มีปะ
ก่อนตายนะต้องวางเพลิงวางเพลิง วางเพลิงแล้วกูหนี โอ้ มันยังเฉียวมาโดนกูอีก
โอ้ยเลือดเต็มตัวกูเลย
อุ๊ยฟินิกแกล้งอ่ะ
พุ่งมันอะไรวะ
อ๋อ
เออนี่อีฟีนี่คนเนี้ยหลายรอบแล้วเอามาดิ
โอ๊ยจะตายเก่งเลยค่ะ
โอ้ยบิด
อุ้ยอุ้ยมีหินด้วย โอ้โอ้
อ๋อ นั่นนะเจอไฟเผารู้สึกไง
สุตะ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 อิตาเลียโอ้ย
โอ้ย
No, Rachel, why you do that to Rachel?
อายกูต้องไอ้นี่นะ
Why you do that to Rachel Millie?
โอ้ย ว้าย
Incendia, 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 Incendia.
โอ้ยเอาอะไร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 
You're gonna burn in hellfire.
อันนี้นะอันนี้นะ
อีกคนนี้นะ
อีสัตว์ตัวอย่างนี้นะจ๊ะนางรูปเร็ว
คนนี้นะ You're gonna burn in hellfire.
นางรูปพารพี มันมองทัดใส่กูอะ
You're gonna burn in hellfire.
โอ้ยกูตายกูตายสันดิกูตาย
ขนาดคือแป๊ะ
สันดิวางเพลิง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 ไม่ทัน
ทัน
อุ้ยอีชั่ว อีชั่วอีชั่ว มึงชั่วเนาะ
You're gonna burn.
มาสิ
อ๋อ
มาสิ แหม
Burn in hellfire
โอ้
โอ้ย
ไอเผากูเนี่ย
โอ้ยจะตก
เออ
ขอบคุณมาก
ตายไปดิ
โอ้ยอะไรนักหนาวะเนี่ย
โอ้ยเลย
อย่าพอแล้วฉันเจ็บ
โอ้โหกูโดนลูกรุมทีสองตัว
โดนลูกลุม ลูกกำลังจะตายภายในไม่ช้า
มามึงบินมา มึงบินมา <laughs> เฮ้ย
แล้ว Agatha เฟส goodbye good night
น้ำตาไหลเลยว่ะ
Agatha all along
ปึ้ง
คนเดียว
พี่เบิร์ดมึง
บึ้ง บึ้งวางเพลิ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 ง
โอ้โอ้มอตัส
เอาไปโดนผลัก
มึงมอตัสใส่กูเลยเหรอ
ฮ่า
มอตัสเหรอมอตัสเหรอมอตัสเหรอ
ฮ่า
เกีย
มอโอ้
มอทอดเหรอมอทอดเหรอ
ไม่ใช่เกียร์
โอ้โอ้ gosh มอตัส
Wanda Wanda เป็นไงบ้างลูก Wanda อย่า
มอตัส
Wanda ฆ่าฉันหน่อย Wanda อย่าให้มันฆ่าฉันไม่ฆ่ามัน
ที่ไหนอ่ะ
เออ
โอ้โดนระเบิด
อิสระที
มันจะตายแล้วอี Agatha จะตาย ตกค่ะ เฮ้ยจะตายแล้ววะ แย่งฉันทำไมอ่ะ
รวิจาง จึงวิกมึงจึงวิกมึง
มึงเก่งนะเหรอ จีกูเหรอ อือ
นี่อิหร่านทรพี
เว้ยฮัลโหล
เออ
ระวังระวัง
อู้ sorry <laughs>
โอ้ยฉีดกันเองเว้ย เฮ้ยอีทออะไรเอ่ย
เผากันนะเผากันนะตายอุ้ยโดนแล้วน่ะ แบบนี้อ่ะ ไม่เป็นเธอ
เฮ้ยอีทอโดนฉันแกล้ง
ไม่ติดไม่เธอ
ไม่ลมจ้า
หน้า
นี่กูฉีดระยะเอ้ยกูดูดระยะ80 เมตรเนาะ
โอ้ยลูกผ่าน
เบรี่เบรี่เบรี่เมซิโมเบรี่
โอ้ยเครื่องบิน
เบรี่เบรี่เบรี่เมซิโมเบรี่
นี่แน่
วิเค
เผาแม่งหมดเลย
วิเควิเค วิเควิเค
<laughs>
wiccan โอ้ยสอยมันไม่น่าไม่โดนอ่ะ เดิน
ตาย
เดิน ขอจิกวิกในตลาดทรพี
โอ้ขอบคุณนะ ขอบคุณนะหลานทรพีที่ช่วยเรา
เอาวิกวานิจัก
อยู่ไหน
คนนี้มันอะไร
อยู่ตรงนั้นแหละ
โอ้ยเปลี่ยนไฟ Wanda ละ
พลัง ดูดพลังหลานอยู่
เช่นไฟแค้นของ Wanda
คนนี้มันเลือดน้อยๆชื่อเฟดไม่เดียว
ล็อก
โอ้
เฟด
ตายค่ะ
ไม่
ชื่ออะไรชื่อโกจงโกโจเลิกก่อนฮัก
อือ อีเซนเดีย
อะไรโกจงโกโจอะไรนี่เผาเลยนี่โกโจเหรอ นี่
ว้าว
ฉันก็อันนั้นฉันก็โกโจนะ โกโจฮาตารุ
อะไรวะ ฮาตาลิ
โกโจฮาตาริ
จะดูโอ้ย
โอ้
อะไรล่ะมาอารูรูอะไร
โมตัส
ดินดินดุนเหรอ
อ่ะช่วยอาชีทัวร์
มากดเกาะเด้อ
ดีดีดีดุน
มาสิ
โอ้ย
อาริอานะ what you doing here
โอ้
เส้นเดียว
โอ้ยโอ้ยอย่า
อู้อู
แม่อย่า
อู อู้อู
อุ้มันจะสิกูทำเมียมึงเหรอฮะ
โอเค
แม่ยา
เอาอะไรเอาอะไรอีป้าอีป้า
โอ้ย
หรอ
โอ้โหรำคาญ skill มาก skill wiccan เนี่ย
แม่เหรอ
โอ้
แม่จ๋าทำหนูเลยจ้ะแม่จ๋า โอ้ย
skill wiccan น่ารำคาญมากเลยอะ
ปึง
หมด เอา
เผาแม่ง
โอ้โอ
เออ
ซิกูทำไม อีป้า
Can kill me.
โอ้ยเพิ่งรู้
คุณป้าครับ
I'm a father.
ไม่ยอมไปหรอกค่ะ
You can kill me.
ไม่ยอมไปหรอกค่ะ
I'm a tree you can kill me.
วุ่นวายมากวุ่นวายไทยแลนด์
โอ้
มึงทิ้งกูทำไม ได้สิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ อีเฟก อีปลอม โอ้ ชีสู้ ไม่ไหวแล้ว อะไรอะ
อะไรนะ
<laughs> บายบิช
ได้เวท
ครับปีนี้ยังตามฆ่าฉันอะ อีอะไรวะกัปตันอเมริกา
Marvel
เออกัปตัน Marvel <laughs> กูเปลี่ยนชื่อแล้ว
อเมริกา
<laughs> มันตามฆ่าฉันนะเธอ แล้วเนี้ยฉัน
มันโยโร่
ไปตายอ่ะฉันไม่ตายบัม
มันโยโร่ใส่พี่ใช่ไหม
ฮะ
<laughs> มันโยโร่ใส่พี่ใช่ไหมอเมริกา
ใช่มันอยู่รถแต่พี่ก็เลยเอาปากงับแล้วก็เปี้ยงใส่เลยได้ฟันพลังอันแข็งแกร่ง
โอ้ยเอา
เธอตีมันเธอตีมัน
โอ้โห
ป่าเห็นปะป่าเห็นปะมีความเป็นนางฟ้าปะ
เอากูก็ฉีดมึงอะดิ
นางปลอมอ่ะ นี่โกโจเหรอโกโจเหรอซาโตรุเหรอ
โอ้ยไม่โดนอ่ะ นี่เนี่ย
โอ้ยอ่ะพี่โจให้ไอ้
เจอเตยโชเจอเตยโจหน่อย
เตยโจร
โอ้ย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 อีหลายทรพี
ตาย เฮ้ยใครวะคีนฟินิกซ์ เฮ้ยนี่ไอเฟกมาเอาอันนี้น่าทรพีนี่ไอเฟกเนี่ยไอเฟกเนี่ยชี้ๆอยู่เนี่ย
อะไรจ๊ะ
เฟกแล้วของปลอมแล้ว
ฉันน่ะ
อ้ายไปนะ
โอ้ย
อีนี่ทำกู
รอดว่ะ
ว้าวสุดอะสุดอะ
เตยมาเอามาเลยเตยมาตายแล้วเตย
อันนี้สูงทำไมพี่ยังสูงนะ เออแล้วก็หลี
โอ้ย
ดีดี
ยา
อีปลอมไปไหนแล้ววะอีของปลอมอ่ะ
เป็นไรฮะ ตายแล้วเฟกตายแล้ว
โอ้โอ้
เธอระวังเธอระวังกระทะเอ้ยเธอระวังกระทะวะเธอระวังหยุดนะ นี่โดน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  ดินดินดุนดินดินดุน
โมตัสโอ้ โอ้โน
เออ
คิดพร้อมกันเร็ววะ
อีเฟกอี wiccan
มีเคสแล้วเออไอรอนแมน
ไม่มี wiccan ที่คนหนึ่งอะที่ชอบยุ่งเหมือนกันอะ
คนชื่อเฟกอะน้ำคาญ
นี่ Wanda นะพี่เผาอยู่เหมือนกันนะอี wiccan อะไปแล้ว นี่เหรอ
หนีแล้ว
หยุดนี่นะโดนด้วย ตายไหมนะ
ดอนหนีนะ ดอนหนี
นี่เลยอะ เฮ้ยนี่อีเฟกอีเฟกก็ตายแล้ว โอ้ย
ของปลอม ปลอม
โอ้ย โอ้ยของปลอม อีไฟปลอม
ไม่โดน
อีไฟปลอม
โอ๊ย มึงจกคอกูทำไมเนี่ย
อีเฟกก็ตายแล้วเธอ
ตาย
เฮ้ย <laughs> ใครวะ
มึงตายแล้ว โอ๊ย
ตาย
มึงตายแล้ว
มีละ
อุ้ยตัวปลอมตัวปลอมไฟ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 ตัวปลอม
แล้วก็ดูสิ
อีนี่ไฟตัวปลอมเว้ย มึงหนีพ้นหรอก โหโห
โอ้โห
ตายฮะอย่างเงี้ย
โอ้ย เล่นทีเผลออะ ไม่เห็นมันก็ลงกูนะ
กูก็ตายเหมือนกัน
<laughs>
กูตาย ยุ่งอยู่นั่นแหละ
จะหนีไปไหน <laughs> โอเคทุกคนก็จบไปแล้วสำหรับการ มาสอนที่การฟาร์มเงินนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายเห็นไหมได้เงินเห็นไหมมั่วมั่ว